ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สถานที่อันสวยงาม เอาละทุกคนระวังตัวในดินแดนหวูหวาง หากเกิดอะไรขึ้นฉันจะแจ้งให้คุณทราบ เฉินผิงเก็บหินนางฟ้าและพูดกับทุกคน คุณเฉินคุณต้องระวังให้มากกว่านี้นี่เป็นดินแดนของตระกูลหัวคุณฆ่าหัวหมิงดังนั้นตระกูลหัวจะไม่ยอมปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน เหตุผลที่ตระกูลหัวยังไม่เคลื่อนไหวอาจเป็นเพราะพวกเขากำลังรอบันไดสู่สวรรค์ปรากฏขึ้น ปรมาจารย์วังที่สิบเตือนเฉินผิง ผมรู้ เฉินปิงพยักหน้า เฉินผิงหากเจ้าเผชิญกับอันตรายและไม่สามารถหลบหนีได้ ก็จงหาทางไปยังนิกายเต๋าตราบใดที่เจ้าเข้าสู่นิกายเต๋า แม้แต่ตระกูลหัวก็ไม่กล้าที่จะอวดดีเกินไป หยุนหลี่ก้าวไปข้างหน้าและกล่าว ลัทธิเต๋า นั่นคือที่ไหน ฉันไม่เคยได้ยินคุณพูดถึงมันเลย เฉินผิงถามด้วยความสับสน ลัทธิเต๋าเป็นเพียงสถานที่รวมตัวของผู้ฝึกฝน เมื่อบันไดสู่สวรรค์ปรากฏขึ้นผู้ฝึกฝนทั้งหมดจะมารวมตัวกันในลัทธิเต๋า ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่รุ่งเรืองที่สุดสำหรับลัทธิเต๋า ผู้ฝึกฝนจำนวนมากมาที่ดินแดนอู่หวาง ไม่ใช่เพื่อพยายามปีนบันไดสู่สวรรค์ แต่เพื่อทำธุรกิจในลัทธิเต๋าในช่วงเวลาอื่นๆลัทธิเต๋าจะว่างเปล่า ลัทธิเต๋าเป็นสถานที่เดียวในดินแดนอู่หวางที่ไม่ได้รับการจัดการโดยตระกูลหัว กองกำลังหลักทั้งหมดจัดการลัทธิเต๋าอย่างสันติ นอกจากนี้ยังเพื่อป้องกันไม่ให้ตระกูลหัวใช้ข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์เพื่อกดขี่ผู้อื่น หยุนหลี่ตามเฉินผิงไปอธิบายสถานที่ที่เรียกว่าลัทธิเต๋า อีกเรื่องหนึ่งคุณเฉินคุณไม่ควรไว้ใจใครในสถานที่ที่ไม่มีทางกลับนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวตนของคุณในปัจจุบัน คุณไม่รู้หรอกว่ามีคนจำนวนเท่าไหร่ที่จ้องมองคุณด้วยความโลภ ส่วนปินก็พูดเช่นกัน พี่เขยไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปบันไดสู่สวรรค์เปิดอยู่และพวกเราในเมืองสุริยันจันทราก็จะเข้าร่วมในการบริหารนิกายเต่าด้วย ตอนนั้นพ่อของฉันและเต่าหอวูจี้ก็จะมาที่นี่ด้วย หลินเคอฟานตบไหล่เฉินผิงบอกเฉินผิงว่าอย่าวิตกกังวลมากเกินไป ในฐานะองค์กรที่ทรงพลังในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ เมืองสุริยันจันทราจะต้องมีสถานที่ในประตูแห่งนี้ โอเคฉันเข้าใจแล้ว เฉินผิงยิ้มเล็กน้อยจากนั้นร่างของเขาก็หายไปในทันที หลังจากผ่านพื้นที่สีเทาอันกว้างใหญ่ ดวงตาของเฉินผิงก็ชัดเจนขึ้นทันที ภูเขาสูงตระหง่านต้นไม้สีเขียวชอุ่มทุ่งหญ้ากว้างใหญ่และฝูงวัวและแกะ เมื่อมองดูทิวทัศน์อันสวยงามตรงหน้าเขา เฉินผิงก็ตะลึงไปเลย ที่นี่คือสถานที่ที่ไม่มีข้ออ้างใช่ไหม เฉินผิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยตามการแนะนำของปรมาจารย์วังคนที่สิบ ดินแดนวูหวางแห่งนี้ควรจะเป็นดินแดนรกร้าง ไม่มีพลังจิตวิญญาณไม่มีทรัพยากร เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ดวงตาของเฉินผิงก็สว่างขึ้นทันใด เขาตบหน้าผากตัวเองและพูดว่า บ้าเอ๋ยนี่มันดินแดนวูหวางนี่นา เฉินผิงเข้าใจแล้วดินแดนหวูหวางแห่งนี้ไม่ได้หมายถึงรกร้างว่างเปล่า แต่ไม่มีพลังจิตวิญญาณและไม่มีทรัพยากรสำหรับการฝึกฝน สำหรับผู้ฝึกฝนในโลกสวรรค์นี่คือสถานที่ที่ไร้ค่า แต่หากเราเป็นคนธรรมดาหากเราเป็นโลกฆราวาสที่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนดินเลยล่ะ ภูเขาและแม่น้ำสวยงามและมีสัตว์อยู่ทุกแห่ง พวกนี้เป็นสัตว์ธรรมดาไม่ใช่สัตว์ป่าและเป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ เยี่ยมมากในที่สุดฉันก็รู้สึกเหมือนเป็นคนธรรมดาอีกครั้งแล้ว เฉินผิงร่วงลงมาจากกลางอากาศสู่พื้นหญ้าและเริ่มกลิ้งตัวด้วยความตื่นเต้น หลังจากได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้ว ฉันรู้สึกสบายใจ สถานที่อันสวยงามเช่นนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่ไม่ยุติธรรมในสายตาของผู้คนเหล่านี้ในโลกสวรรค์ เฉินผิงรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ถ้าเป็นไปได้เฉินผิงอยากใช้ชีวิตที่เรียบง่ายในสถานที่แบบนี้กับผู้หญิงรอบตัวเขา แต่เฉินผิงรู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นความหวังที่ฟุ่มเฟือย ตัวตนของเขาในปัจจุบันไม่อาจทำให้เขาใช้ชีวิตที่น่าเบื่ออีกต่อไป เพื่อนนักเต๋านี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาที่นี่หรือเปล่า ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นจากข้างๆเฉินผิง ร่างกายของเฉินผิงสั่นเล็กน้อยและเขาลุกขึ้นทันที เขารู้สึกผ่อนคลายและตื่นเต้นมากจนไม่ทันสังเกตว่ามีคนเข้ามาใกล้เขา บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ฝาแฝด เฉินผิงลุกขึ้นและเห็นคนสองคนเดินเข้ามาหาเขา พวกเขาเป็นผู้หญิงสองคนทั้งคู่สวมชุดสีขาวพวกเขาดูสวยงามมากสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาดูเหมือนกันเกือบทุกประการ ยกเว้นว่ามีเครื่องประดับผีเสื้อสองชิ้นที่มีสีต่างกันติดไว้ที่กิ๊บของพวกเขา ชิ้นหนึ่งเป็นสีน้ำเงินและอีกชิ้นเป็นสีแดง ฝาแฝด เฉินผิงรู้ได้ในทันทีว่าพวกเขาเป็นฝาแฝด หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินก้าวไปข้างหน้า ยิ้มและกล่าวว่า เพื่อนนักเต๋านี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาที่แห่งนี้โดยที่ไม่มีความสำคัญใดๆใช่ไหม คุณรู้ได้ยังไง เฉินผิงถาม เมื่อมองดูความตื่นเต้นของคุณเมื่อกี้ ฉันรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกของคุณที่นี่ เราพี่น้องก็เหมือนกันเมื่อเรามาที่นี่ครั้งแรก ที่นี่สวยงามมากแต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ไม่มีพลังจิตวิญญาณและไม่มีทรัพยากรสำหรับการฝึกฝน หากคุณอยู่ที่นี่เป็นเวลานานการฝึกฝนของคุณจะหยุดนิ่ง หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินกล่าว การฝึกฝนมีประโยชน์อะไร หากฉันสามารถใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาในสถานที่เช่นนี้กับผู้หญิงที่รักของฉันได้ มันคงจะดีไม่น้อยเลย เฉินผิงกล่าวด้วยอารมณ์ความรู้สึก แน่นอนว่าจุดประสงค์ขององค์การฝึกฝนคือการเป็นอมตะ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงกล่าว จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากกลายเป็นอมตะ เฉินผิงยังคงถามต่อไป แน่นอนฉันจะฝึกฝนต่อไปและกลายเป็นเซียนสูงสุด เซียนทองคำ เซียนสวรรค์ เซียนเจ้าเซียนจักรพรรดิ หญิงที่สวมเครื่องประดับสีแดงกล่าวพร้อมกับความปรารถนาในดวงตาของเธอ ถึงแม้เจ้าจะกลายเป็นปรมาจารย์ ปรมาจารย์แห่งสวรรค์และโลกเจ้าจะทำอะไรได้ มองดูดวงดาวนับพันดวงทุกวันใช้ชีวิตคนเดียวมีชีวิตอยู่เป็นหมื่นปีร้อยล้านปีหรือแม้กระทั่งชีวิตนิรันดร์ เฉินผิงถาม นี่ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงถึงกับตกตะลึง ดูเหมือนเธอจะไม่เคยคิดเกี่ยวกับปัญหานี้เลย ในความเข้าใจของเธอมันคือการฝึกหัดและฝึกหัดต่อไปเพื่อไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ส่วนสาเหตุที่เธอฝึกฝนและสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เธอกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งสวรรค์และโลก เธอไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย คำถามกระทันหันของเฉินผิงในวันนี้ทำให้หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงเกิดความสับสนเล็กน้อย เพื่อนนักเต๋าคนเรามีเป้าหมายต่างกันดังนั้นความคิดของพวกเขาจึงต่างกัน บางทีในสายตาของคุณการใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดากับคนที่คุณรักก็เพียงพอแล้ว แต่บางคนคิดว่าการฝึกฝนจนชีวิตนิรันดร์นั้นสมบูรณ์แบบ เป้าหมายต่างกันแต่ไม่มีถูกหรือผิดอย่ามาพูดถึงเรื่องนี้เลย เพื่อนนักเต๋าตั้งแต่คุณมาถึงดินแดนแห่งโนเวย์ คุณก็ต้องมาที่นี่เพื่อปีนบันไดสู่สวรรค์ใช่ไหม หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินขัดจังหวะเฉินผิงและพูดว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปสมองน้องสาวฉันคงระเบิดแน่ ใช่ฉันอยากเห็นบันไดสู่สวรรค์ เฉินผิงพยักหน้า ไม่มีนักบำเพ็ญเพียรรุ่นเยาว์ที่เหมือนคุณมากนักที่อยู่ในระดับที่สามของอาณาจักรมหายานและกล้าที่จะเข้าสู่ดินแดนอูหวาง ไม่ต้องพูดถึงกล้าที่จะปีนบันไดสู่สวรรค์ คุณเป็นนักบำเพ็ญเพียรที่กล้าหาญที่สุดที่ฉันเคยเห็นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณกล้าที่จะปีนบันไดสู่สวรรค์ในระดับที่สามของอาณาจักรมหายาน ความกล้าหาญของคุณน่าชื่นชมจริงๆ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินยกย่องเฉินผิงและยกนิ้วโป้งให้เขาไม่หยุด เฉินผิงเริ่มตื่นตัวขึ้นเมื่อได้ยินคำชมจากผู้หญิงที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงิน หากมีใครใจดีกับคุณมากเกินไปโดยไม่มีเหตุผล เขาอาจเป็นคนทรยศหรือหัวขโมย คุณอยากขออะไรจากฉันไหม เฉินผิงถามอย่างระมัดระวัง ไม่ไม่ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินส่ายหัว ฉันแค่ชื่นชมความกล้าหาญของคุณ แต่ในดินแดนแห่งความว่างเปล่านี้ ความกล้าหาญเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะปีนบันได การปีนบันไดไม่ใช่สิ่งที่อันตรายที่สุดที่นี่ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือพระภิกษุที่เข้ามาในดินแดนแห่งความว่างเปล่า พวกเขาจะเห็นว่าอาณาจักรของคุณต่ำมาก และจะพรากชีวิตคุณไปได้ทุกเมื่อ คุณต้องซ่อนมนต์มหายใจของคุณและทำให้คนอื่นไม่สามารถตรวจจับความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณได้ ด้วยวิธีนี้คนเหล่านั้นจะไม่กล้าโจมตีคุณได้ง่ายๆ และคุณสามารถเดินอย่างอิสระในดินแดนแห่งความว่างเปล่านี้ ซ่อนมนต์มหายใจของคุณนี่ บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง การซื้อและการขายโดยบังคับ เฉินผิงกำลังจะถามแต่หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินขัดจังหวะเขาและพูดว่า ฉันรู้ว่าคุณไม่รู้จักคาถาที่จะซ่อนออร่าของคุณ แต่ไม่เป็นไรฉันมีรูนปกปิดอยู่ที่นี่คุณเพียงแค่สวมรูนนี้บนร่างกายเพื่อปกปิดออร่าของคุณ คนอื่นก็จะไม่สามารถตรวจจับความแข็งแกร่งของคุณได้ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินหยิบรูนออกมา ส่ายไปทางเฉินผิงแล้วพูดว่า เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็หัวเราะทันทีตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเพิ่งชมเขาเมื่อกี้ กลายเป็นว่าเธอต้องการขายเครื่องรางอำพรางให้เขา เจ้าจะให้เครื่องรางปกปิดนี้แก่ข้าฟรีๆหรือ เฉินผิงถามอย่างจงใจ ไม่ได้หรอกเครื่องรางอำพรางตัวนี้ถูกกวาดขึ้นโดยปรมาจารย์เครื่องรางระดับสูงเอง และฉันก็ใช้ทรัพยากรมากมายเพื่อให้ได้มันมา แต่ถ้าคุณต้องการฉันสามารถให้คุณได้แต่ฉันไม่สามารถให้คุณฟรีได้ ถ้ามีคนอื่นต้องการมันฉันจะไม่ให้มันกับพวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะใช้ทรัพยากรไปเท่าไหร่ก็ตาม ฉันเห็นว่าคุณมีใบหน้าที่สวยและหน้าตาดี ดังนั้นฉันจึงให้คุณบ้าง หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินกล่าว พี่สาวเราไม่มีรูนเหลืออยู่มากนัก เธอจะให้มันกับคนอื่นได้ยังไงเราใช้เงินไปเยอะมากเพื่อเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านรูนมาจับฉลาก ถ้าเธอให้มันไปเราจะใช้มันทำอะไรล่ะ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงพยายามหยุดเธออย่างรีบร้อน พี่สาวฉันคิดว่าระดับความแข็งแกร่งของเพื่อนเต่าคนนี้ต่ำเกินไป ฉันทนเห็นเขาถูกคนอื่นทำร้ายไม่ได้ ดังนั้นโปรดให้เขาบ้างเถอะ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินกล่าว คุณไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงพยายามอย่างที่สุดที่จะหยุดเธอ เฉินผิงอดหัวเราะไม่ได้เมื่อเห็นทั้งสองคนทำงานหนัก โลกนี้จะมีเรื่องหลอกลวงแบบนี้ได้อย่างไร เนื่องจากสิ่งนี้สำคัญกับคุณมาก ฉันจึงไม่อยากได้มันฉันทำให้เรื่องยากๆของพวกคุณไม่ได้ เฉินผิงตัดสินใจแกล้งน้องสาวฝาแฝด หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับและกำลังจะจากไป ขณะนั้นพี่น้องฝาแฝดก็ตกตะลึง แต่เดิมพวกเขาต้องการจัดแสดงต่อหน้าเฉินผิงเพื่อที่พวกเขาจะได้ขายเครื่องรางปกปิดได้ในราคาสูง แต่ตอนนี้เฉินผิงหันหลังแล้วจากไป เฮ้เฮ้เฮ้หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินเดินตามเฉินผิงไป เพื่อนนักเต๋าอย่าไปนะน้องสาวของฉันมันโง่เขลาจะให้เครื่องรางปกปิดนี้กับคุณในราคาที่ถูกกว่าดีไหม ราคาเท่าไหร่ เฉินผิงถาม แล้วถ้าเป็นหินนางฟ้าหนึ่งหมื่นก้อนจะดีไหม หญิงที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินกล่าว หินวิญญาณอมตะหนึ่งหมื่นก้อน เฉินผิงตกตะลึง รูนที่พังของคุณมีค่าเท่ากับหินวิญญาณอมตะหนึ่งหมื่นก้อนงั้นหรือ ทำไมคุณไม่ไปขโมยมันมาล่ะ เพื่อนเอ๋ยถ้าคุณคิดว่ามันแพงเกินไปเราก็สามารถต่อรองได้ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ไม่ไม่ เฉินผิงพูดขณะที่เขาเตรียมจะหันหลังและจากไป แต่ก่อนที่เขาจะหันตัวกลับหญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงก็ได้ชี้ดาบตรงไปที่เฉินผิง เมื่อคุณขอฉันก็ต้องให้มันกับคุณไม่เช่นนั้นก็อย่าโทษฉันที่หยาบคาย หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงส่งกลิ่นอายของอาณาจักรมหายานระดับที่เก้า คุณกำลังบังคับให้ฉันซื้อสิ่งนี้เหรอ เฉินผิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้วพวกเราพี่น้องไม่ใช่คนไร้เหตุผล คุณใช้หินนางฟ้าเพื่อซื้อเครื่องรางอำพรางของเรา นี่คือการซื้อขาย ถ้าคุณพบใครคนอื่นฉันจะฆ่าคุณด้วยดาบและแย่งชิงสิ่งของจากคุณไป ผู้หญิงที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินก็พูดเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินใครพูดถึงการบังคับซื้อและขายในลักษณะที่สูงส่งเช่นนี้ ฉันมีหินนางฟ้าแต่ฉันจะไม่ซื้อเครื่องรางปกปิดของคุณ เฉินผิงกล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆ หนูน้อยไม่กลัวตายบ้างเหรอคะ หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีน้ำเงินขมวดคิ้ว ฉันกลัวความตายแต่พวกคุณทั้งสองฆ่าฉันไม่ได้ เฉินผิงกล่าว พึ่งเจ้าเป็นเพียงผู้ฝึกฝนระดับสามในอาณาจักรมหายานเท่านั้น เจ้ายังกล้าพูดจาโอ้อวดเช่นนั้นอีก ไม่ต้องพูดถึงเราสองคนเลยข้าส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียว หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงขมวดคิ้วอย่างเย็นชา จริงเหรอฉันไม่เชื่อหรอกทำไมคุณไม่ลองดูล่ะ เฉินผิงโบกมือยั่วยวนให้หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดง มองหาความตาย หญิงสาวที่สวมเครื่องประดับสีแดงกล่าว และเตรียมที่จะฟันเฉินผิงด้วยดาบ หยุดทั้งสองออกไปจากที่นี่เถอะไอ้นี่เป็นของฉัน พร้อมกับเสียงคำรามชายหนุ่มที่สวมชุดผ้าไหมมีจี้หยะกรอบเอวและพัดพับในมือก็เดินเข้ามา ด้านหลังชายหนุ่มมีพระสงฆ์สองรูปหน้าตาเย็นชา